สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่นะครับเราจะมาถามพี่ต้อยนะครับ ว่าบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าพี่ต้อยเคยต่อยมวยสากลมาหรือเปล่า พี่ต้อยเคยต่อยมวยสากลไหมครับ
เคยครับผมเคยหนึ่งครั้งเอ๊ะเดี๋ยวมึงถามแต่เรื่องชกมวยนะมึงจำมันเลขบัญชีกูได้ไหม
นะครับเลขบัญชี
เลขบัญชีธนาคารจำได้ไหม
ผมจำไม่ได้ครับ
อ้าวไม่ได้ฉันถามต่อเลย <laughs> ถามเล่นไงครับอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวไหมครับพี่ต้อยต่อยมวยสากลครั้งแรกไหมครับ
มีครั้งแรกในชีวิตเลยก็ต่อยกับพี่มิงแสงศักดากิจเกษมครับ
ตอนนั้นอยากต่อยไหมครับหรือยังไงครับ
โอ้ตอนสมัยลงนวมเนี่ยผมก็กลัวสุดคือการลงนวมตอนสมัยเป็นก็เพราะว่าหมัดผมเนี่ยนะ พูดหยาบๆนะต่อยหมายังไม่ร้องเลยมีมือไม่หลับกินข้าว <laughs> นะวันนั้นแต่ว่า ก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ยมึงเชื่อไหม
ครับ
กูมองนวมจะรอดหรือวะเนี่ย <laughs> แต่มันต้องชกอะเพราะว่าผมไม่มีคู่ชก เขาจ้างไปชก ไม่ว่าแพ้หรือชนะเสี่ยส่งจะให้ผมชกหาคู่ชกมวยไทยผมอีกคู่ครั้งหนึ่ง ก็เลย เป็นสัญญาสองครั้งอะ
อ๋อ
เลยต้องชก
อันนี้ต่อยกับอามิงใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ อามิงนี่
แกมาหนักนะ
หนักใช่ไหมครับ
ก็หนักก็หนัก เพราะว่า เอ๊ะมันต่อยผมไม่รู้เรื่องแล้วปั๊บ หล่นหล่นปุ๊บนับแปด รู้แล้วแปดแล้ว พอปุ๊บอีกทีไม่รู้เรื่องก็หนักถือว่าหนักปุ๊บเลยใจเหมือนพี่พองที่ต่อยมวยไทยพี่พองแกต่อยนี่นะ ผมมึนนะ
อืม
ผมเขาต่อยพี่พองแกต่อยผมไล่มาตั้งมุมแดงยังมุมระฆังมามุมเงินจนถึงหน้ารูปในหลวงรอห้าใช่ไหม
อ๋อครับ
ถึงเด้งของเชือกมาแกต่อยมึนมึนต่อยแม่นแต่ตอนต่อยกับพี่ผ่องนั้น ไม่รู้สึกตัวตั้งหมัดที่สองนะ มันเหมือนกับคนหลับ แต่ของอามิงเนี่ยมันปุ๊กหล่นไปเลยอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าอาก็เลยว่าพี่ต้อยเปรียบเทียบนี่อาอามิงอามิงกับพี่ผองนี่ใครหนักกว่ากันครับ
มันก็หนักคนละแบบนะของพี่มึงเนี่ยแบบแบบไฟช็อตอะปุ๊บไม่รู้ตัวใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าไอ้แต่ของพี่ผ่องนี่นะแม่งมึนมึนสะสมสองวันนะ <laughs> อ่ะ
อ๋อแสดงว่าหนักก็หนักทั้งคู่เลยใช่ไหมครับอ๋อหนักทั้งคู่เลยสรุปก็โอเคครับหนักทั้งคู่
หนักคู่นี่หนักคู่ แต่ถามว่า มวยจากผมเคยเจอมวยหมัดอย่างคนไหนหมัดหนักที่สุด มีนะครับที่ผมไม่ได้โดนน็อกนะผมชนะด้วยสิงห์หนุ่มเอกชัยครับโอ้โห
อืม
ถามว่าหนักสองคนนี้ไหมผมว่าหนักกว่าแล้วทำไมฮะ ทั้งที่ว่าเขาไม่ต่อยผมลงนะ ก็วันนั้นเขาต่อยผมอะผมก็รู้หนักผม นี่ไงตอนผมก็เอามือกันคางแล้วก็หัวรัด ต่อยโดนกระโหลกเนี่ยโอ้โหปึ้ง เข้ามุมมายังงงสองวันยังไม่หายมึนหัวหายปวดหัวเลย ถ้าโดนโดนคางนะผมว่าหงายท้องเลยวันนั้นมัน
โอ้
หนักหนักหนักมากสิงห์หนุ่มเอกชัยหนักยอมรับหนัก
หนักมากเลยใช่ไหมครับ
หนักมาก
แสดงว่าพี่ต้อยนี่เคยผ่านมวยหมัดมานี่แบบโอ้
โอ้ผมผ่านมวยหมัดนะผู้สกัดวิชาน้อยนะสิงห์หนุ่มเอกชัยพระราชที่กับมวยหมัด แต่ว่าหมัดกับคนรูปแบบเขาไม่มาเดินต่อยหมัดอย่างเงี้ยอย่างสิงห์หนุ่มนี่เขามีหลอกหลอกล่อใช่ไหม
อืม ครับ
ไม่ใช่หมัดก็เดินมาต่อยหมัดอย่างนั้นโดยตรงไม่ใช่ฮะ
ครับผม
ก็มีลูกอื่นนำก่อน
ครับโอเคครับขอบคุณมากพี่ต้อยครับผมครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผมช่องศักดิ์สงครามครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ